ครับสวัสดีเพื่อนๆสายเต้น 3D ทุกท่านนะครับโฟมก็ประมาณนี้นะครับผมเห็นไหมครับ นี่นะครับคือเนื้อโฟมของเขานะครับผม เดี๋ยวผมงอให้ดูนะครับนี่นะฮะ สามารถดัดได้ก็ค่อนข้างทนนะครับผมเหมาะสำหรับการ เล่น 3D นะครับจะได้ตกได้หลายรอบนะครับตกได้หลายรอบนะครับ เขาเรียกว่า ซื้อโอกาสครับผมบางทีตกแล้วเราก็หยิบเล่นที่สนามต่อได้นะครับบางจังหวะถ้าไม่ตกแรงจนน่าเกลียดจนเกินไปนะครับผม ก็โอเคครับเหมาะครับผม โอเคครับนี่ครับ โฟมเขาใช้ได้นะครับก็จะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างจาก EPP นะครับ EPP จะเบากว่านี้แต่จะไม่ได้แข็งแรงเท่านี้นะครับผมส่วนตัวนี้จะหนักกว่า EPP นิดนึงนะครับผมแต่ว่าจะแข็งแรงประมาณเท่าที่เห็นนะครับผม นี่นะครับงอขนาดนี้แล้วสามารถดัดได้ทั้ง2ด้านเลยโอเคครับผม ครับผมนี่นะครับชุดคิดเขาก็จะมาเป็นอย่างนี้นะครับเป็นงาน laser cut นะครับผมตัดชิ้นงานมาให้เรียบร้อยหน้าที่เราก็คือแกะออกมาเป็นชิ้นๆเหมือนเล่นตัวต่อนะครับแล้วก็ทำการประกอบเป็นตัวลำขึ้นมานะครับผมแล้วก็ลงชุดไฟนะครับ จากชิ้นงานที่ laser cut มานะครับผมดูแล้วนะครับผมก็คือ ใช้ servo ในการติดตั้งนะครับในการบินนะครับเพียงแค่3ตัวเท่านั้นนะครับผมจะคล้ายๆกับงาน 3D Size เล็กทั่วไปนะครับผมโอเค แต่ว่าตัวนี้อย่างที่ผมบอกนะครับตัวนี้มันเป็นงานเนื้อโฟมเหนียวพิเศษนะครับเป็นโฟมแผ่นขนาด5มิลก็จริงแต่ว่าของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะทนนะครับผมนี่นะครับเนื้อโฟมของเขาเห็นไหมครับผมกดเลยนะครับ ไม่มีการหักดังเปาะนะครับผมมีแต่การงอนะครับแล้วเราสามารถที่จะดัดได้แล้วก็เหนียวทั้งสองฝั่งนะครับทั้งฝั่งบนและฝั่งล่างเห็นไหมครับผมงอฝั่งล่างก็ไม่ได้หักนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเรานะครับเริ่มจากการแกะชิ้นงานออกมานะครับเป็นส่วนๆนะครับ แล้วก็มาดูกันนะครับว่ามีชิ้นส่วนอะไรบ้าง ครับผมนี่นะครับชิ้นงาน ส่วนต่างๆนะครับ ง่ายๆเลยนะครับผมเราก็เพียงแค่เราเอาชิ้นส่วนต่างๆเนี่ย เหมือนเล่นตัวต่อเลยครับเอามาประกอบกันมันก็จะเป็นรูปร่างเครื่องบินนะครับอย่างตัวเนี้ยเราคนเล่นเครื่องบินจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าเนี่ยเป็นชิ้นส่วนของตัวนะครับผมอันนี้ด้านล่างของลำตัวนะครับในแนวตั้งนะครับผม2ชิ้นนี้นะครับส่วนนี้จะเป็นลำตัวในแนวนอนอันนี้จะเป็นปีกส่วนนี้คือเพิ่มความแข็งแรงที่หัวนะครับอันเนี้ยผมดูนะครับเขา laser cut ให้มาจำนวนหนึ่งเนี่ยผมมองว่า1เลยคือเขาเอามาเป็น spare part นะครับเวลาเราซ่อมตัวลำถ้าลำบินตกใช้พวกนี้นะครับเป็นชิ้นส่วนอะไหล่ในการซ่อมแล้วก็2คือเนี่ยผมเห็นจากชิ้นงานเนี่ยมีขนาดเท่าๆกันผมก็คาดเดาว่าสำหรับ เจ้าของลำที่ต้องการที่จะเพิ่มความแข็งแรงที่หางนะครับเราสามารถใช้ชิ้นส่วนพวกนี้นะครับทำเป็นแบบนี้นะครับ เอียงติดข้างซ้ายข้างขวานะครับผมทำให้ตัวหางแข็งแรงมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นไปได้นะครับผมแต่สำหรับตัวผมนะครับ ถ้าผมจะประกอบลำนี้ผมจะใช้แท่งคาร์บอนในการทำให้หางแข็งแรงนะครับ 1 คือสวย 2 คือเบานะครับ โอเคครับผมอันนี้ก็แล้วแต่นะครับสำหรับบางท่านไม่มีแท่งคาร์บอนก็ใช้ชิ้นส่วนที่เขา laser cut มาให้นะครับในการเพิ่มความแข็งแรงให้กับตัวลำไปนะครับผม โอเคครับก่อนที่เราจะประกอบนะครับ เราก็ต้องรู้นะครับว่า ชิ้นส่วนไหนที่เราจะกรีดเพื่อทำการให้มันเป็น Aileron Elevator Rudder นะครับ อย่างที่ปีกอันนี้ชัดเจนอยู่แล้วนะครับจะเป็นกรีดตรงนี้นะครับ ใส่เทปใยสับปะรดแล้วให้มันขยับขึ้นลงได้เป็น aileron นะครับทั้งข้างซ้ายข้างขวานะครับผมส่วนชิ้นนี้นะครับกรีดบริเวณนี้นะครับ เพื่อให้เป็น elevator นะครับรู laser cut นะครับเขาเลเซอร์มาให้ว่าเป็นจุดที่เราจะติดตั้ง control horn นะครับ ที่ rudder ก็เหมือนกันนะครับ กรีดชิ้นนี้นะครับผมให้ชิ้นนี้ขยับซ้ายขวาได้ตัวนี้เป็นรูติดตั้ง control horn เท่านี้เองครับผมโอเคครับ ครับผมนี่นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะเอาเทปใยสับปะรดนะครับ มาแปะตาม จุดต่างๆที่เป็นการขยับนะครับ ไม่ว่าจะเป็น aileron elevator หรือ rudder aileron ก็คือบริเวณนี้นะครับ อันนี้คือ rudder นะครับ คือหางตัวนี้มันจะขยับทำหน้าที่เป็นคล้ายๆหางเสือนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น elevator นะครับทำหน้าที่ในการก้มเงยของตัวลำนะครับผม โอเคครับ พอเราแปะเทปใยสับปะรดเทปใยสับปะรดนี่ครับ เป็นแบบนี้นะครับ ลักษณะผมแนะนำให้ใช้เทปใยสับปะรดที่เป็นตารางนะครับ ลายมันจะเป็นตาราง นะครับ ก็คือมันจะเป็นทั้งเนี่ยแนวนอนเป็นเส้นใยนะครับ แล้วก็มีแนวขวางด้วยนะครับ มันจะเหนียวกว่าเทปใยสับปะรดที่เป็นตารางแนวเดียวนะครับ เป็นแนวเส้นตรงแนวเดียว อันนั้นคือมันจะขาดยาวอย่างนี้ได้ แต่อันนี้มันจะเหนียวกว่านะครับ เพราะมันเป็นตะข่าย โอเคครับผม พอเราติดนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะทำการกรีดเพื่อให้ชิ้นส่วนเนี่ยขยับได้ 45 องศา ก็คือนี่นะครับ เราก็จะกรีดเดี๋ยวผมเอา aileron เป็นตัวอย่างแล้วกัน นี่นะครับ ผมกรีดเอาไว้แล้ว ส่วนหนึ่งเดี๋ยวผมจะกรีดทำให้ดูเป็นตัวอย่างอีกทีนะครับ อันนี้ผมกรีดไว้แล้วเห็นไหมครับ เราต้องการทำให้มันอย่างนี้ได้นะครับ เราจะกรีด 2 ครั้งนะครับ ครั้งแรกคือกรีดแนวตรงนี่ครับกรีดตรงทำมุม 90 องศา กรีดเสร็จนะครับก็พับนะครับ ชิ้นงานเขาจะมี laser cut เนี่ยเป็นบากมาให้เรารู้ว่ากรีดมาถึงตรงนี้ เอาไม้บรรทัดทาบไม้บรรทัดยาวทาบแล้วกรีดได้เลย พอกรีดพับอย่างนี้เสร็จใช่ไหมครับ เราก็จะกรีดอีกครั้งหนึ่งเป็นการกรีดแนว 45 องศา อย่างนี้คือ 90 ถูกไหมครับ อย่างนี้คือ 45 เราจะเนี่ยกรีด 45 องศาลงมา นี่นะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ กรีดไป 45 องศา เนี่ยครับ กรีดลงมาเรื่อยๆนะครับ เนี่ยยาวลงมาจนถึงปลาย นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะเอาตัวชิ้นงานโฟมออกมา ที่เรากรีดนะครับ เอาออกมา นี่นะครับ ปึ๊บพอเอาออกมาเนี่ย ชิ้นส่วนเนี้ยมันจะพับได้ทั้งขึ้นทั้งลงเห็นไหมครับเพราะว่ามันมีร่องแล้ว นี่ครับมันก็จะพับได้อย่างนี้ปึ๊บพับขึ้นได้พับลงได้ ก็จะทำหน้าที่ในการควบคุมเครื่องบินได้เท่านี้แหละครับทำทุกจุดเลยครับผมจุดข้างซ้ายข้างขวาจุดที่ rudder จุดที่ elevator นะครับ โอเคครับ ครับผมนี่นะครับผมแนะนำเพิ่มเติมนะครับผม เราเอาเทปใยสับปะรดแปะด้านหลังด้วยนะครับเพื่อที่ว่าอะไรนะครับผมเพื่อที่ทำให้มันทำงานคล้ายๆบานพับแบบสมบูรณ์แบบนะครับก็คือว่ามันจะป้องกันการหลุดนะครับทั้งด้านหน้าและด้านหลัง นี่นะครับด้านนี้เราติดอย่างนี้แล้วนะครับด้านนี้เราติดแค่เว้นช่วง3ช่วงคล้ายๆบานพับเพราะถ้าไม่งั้นนะเวลาลูกค้าเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยเทปใยสับปะรดด้านหน้าเนี่ยมันหลุดด้านหลังมันจะไม่มีอะไรคอยช่วยนะครับมันจะเผยออกมาพอเผยออกมามันจะมีแกลบนะครับทางการเล่นก็จะเรียกคำว่าแกลบก็คือเหมือนจะมีช่องว่างถ้าช่องว่างเนี่ยเยอะเกินไปนะครับมันจะมีผลต่อตอนบินนะครับทำให้อาการบินเนี่ยมันไม่แม่นยำนะครับบินบินอยู่วับแวบวับแวบมันก็จะบินไม่สนุกแล้วก็อันตรายเสี่ยงตกด้วยนะครับ ราวๆนี้ครับผมทำกันดูนะครับ เดี๋ยวรอดูกันตอนเสร็จอีกทีนะครับ ครับผมต่อมานะครับก็ติดแกนสปานะครับผมเป็นแท่งคาร์บอนจะเป็นกลมหรือเหลี่ยมก็ได้นะครับแต่ที่ผมแนะนำให้ทำเพิ่มเติมนะครับคือเราหาเทปใสนะครับผมหน้ากว้างก็ประมาณนี้นะครับประมาณสัก2นิ้ว2นิ้วครึ่งนะครับผมทั่วไปนะครับเป็นเทปใสทั่วไป เสร็จแล้วนะครับเราก็ตัดแล้วก็ติดบนแท่งสปาอันนี้ไม่ได้เพิ่มความแข็งแรงนะครับ จุดประสงค์หลักไม่ได้เพิ่มความแข็งแรงนะครับแต่ต้องการที่จะให้มันเป็น air flow นะครับก็คือเวลาอากาศบินผ่านมาเนี่ยถ้ามันเป็นการชนกับแท่งคาร์บอนโดยตรงมันจะเกิดการต้านนะครับผมจะมีแรงต้านจะทำให้เราใช้พลังงานเยอะนะครับแต่ถ้าเราทำแบบนี้จะทำให้ลดการใช้พลังงานนะครับเพราะว่ามันจะไม่มีแรงต้านมันจะ flow ข้ามแท่งคาร์บอนนี้ไปนะครับแปะแล้วเนี่ยแล้วก็รีดลงไป นะครับไล่แต่ว่าแบบไม่ได้รีดเข้ามุมนะครับเข้ามุมก็ต้านเหมือนเดิมนะครับผม โอเคครับและแนะนำให้ติดด้วยกาวยางนะครับจะทำน้ำหนักได้ดีนะครับผมถ้าใช้กาวแท่งนะครับมันจะหนักมากกว่ากาวยางหลายเท่านะครับผมหลายเท่าเลยนะครับจริงๆ โอเคครับผมแนะนำถ้าเล่น 3D นะครับต้องการลำไม่ว่าจะเป็น 3D หรือลำไหนก็แล้วแต่นะครับถ้าต้องการ save น้ำหนักนะครับให้ใช้กาวยางนะครับผมโอเคครับ ครับต่อมานะครับการวางชิ้นส่วนนะครับจะมีชิ้นส่วนหัวตัวนี้1ชิ้นนะครับที่ต้องวางต่อกันนะครับตัวลำหลักวางข้างล่างนะครับตัวปีกวางต่อจากตัวลำหลักนะครับและตัวนี้จะเป็นรอย laser cut มาให้เราอยู่แล้วนะครับผมถ้าเราวางสลับกันนะครับ laser cut ตัวนี้จะวางลงไปไม่ได้นะครับผมถ้าปีกอยู่ข้างล่างและตัวลำนี้นะครับอยู่ข้างบนนะครับ มันจะสลับกันเพราะนั้นมันจะไม่ถูกต้องที่ถูกต้องต้องทำแบบนี้นะครับผมโอเคครับ ใกล้เสร็จแล้วนะครับเอาเฮ้ยมดมาไงเครื่องบินไม่ใช่น้ำตาลนะจ๊ะเครื่องบินไม่ใช่น้ำตาลนะจ๊ะ ครับนี่นะครับพอประกอบเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีรูปร่างหน้าตาแบบนี้เลยนะครับนี่ สำหรับนะครับเพื่อนๆนะครับที่ชอบการ spar ตัวลำนะครับด้วยแท่งคาร์บอนนะครับก็ spar ในลักษณะนี้ได้เลยนะครับผม การ spar ก็จะทำให้หางของเขาหนึบขึ้นนะครับ นี่ครับ servo ใช้3ตัวนะครับ ติดตั้งที่หาง2ตัวตัวนี้เขาจะมีร่อง laser cut มาให้เรียบร้อยแล้วก็ตัวนี้นะครับอีก1ตัวสำหรับเพื่อนๆที่ชอบเล่นแบบให้มัน hop ได้นะครับ ต้องการให้ aileron ดึงเยอะๆก็ต้องต่อ arm servo ออกมานะครับผมประมาณนี้ส่วนมอเตอร์ก็ติดตั้งง่ายๆแบบนั้นเลยครับว่าเราก็ใช้แท่นเสียบนะครับตรงนี้เขาก็ laser cut เป็นที่รัดแบตมาให้เรานะครับ โอเคครับประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ speed นะครับก็แล้วแต่เรานะครับวางยังไงก็ได้ให้ได้ CG นะครับผม CG ก็จะอยู่แถวแกน spar เนี่ยครับ ส่วนแท่ง spar นะครับจะใช้แท่งคาร์บอนขนาดไหนก็ได้แต่ผมแนะนำที่ขนาด 5 มิล นะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นโฟม 5 มิลนะครับแกน spar ก็ควรจะ 5 มิลแล้วปีก 90 เซนด้วยนะครับก็รับแรงต้านเยอะพอสมควรนะครับถ้าต้องการให้บินดีๆปีกแบบว่าไม่อ่อนแอนนะครับผม ก็ นี่เลยครับ 5 มิลเลยครับอยู่แล้วก็ spar จุดหนึ่งที่หางตรงนี้นะครับ เนี่ยเป็นทางตรงนี้ครับงาน laser cut เขาจะทำช่องมาให้เรารู้เลยว่าตรงนี้เป็นรอยบากสำหรับการ spar นะครับผม แล้วก็จุดที่ติดตั้ง control horn อะไรพวกนี้เขาก็ laser cut มาให้นะครับ โอเคครับเนื้อโฟมก็อย่างที่ผมบอกนะครับค่อนข้างทนนะครับผมมีน้ำหนักมากกว่า EPP แต่มีความทนมากกว่า EPP นะครับผม แล้วก็ซ่อมง่ายนะครับติดเทปใยสับปะรดหรือติดกาวยางก็ได้กาวแท่งไม่แนะนำนะครับสำหรับการประกอบสำหรับบางจุดแนะนำให้ใช้อย่างเช่นแต้มตรงบริเวณหัวกับท้ายของ servo นะครับเพื่อให้มีความแน่นหนาเฉยๆนะครับมีความมั่นคงของ servo แต่ไม่ควรใช้ในการประกอบลำเพราะมันหนักนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าประกอบลำเนี่ยแนะนำให้ใช้กาวยางหรือไม่งั้นก็กาวอีพ็อกซี่นะครับผม ครับผมเพิ่มเติมนะครับก็คือจุดนี้นะครับเป็นชุดแต่งนะครับตัวนี้หาซื้อเพิ่มเติมได้นะครับผมถ้าใครชอบก็บอกกันนะครับใช้ได้หมดทุกเครื่องบินนะครับทั้งเครื่องบิน 3D แล้วก็เครื่องบินพวกเครื่องบิน F นะครับที่มีการขึ้นกันชักยาวเกินประมาณเนี้ยขึ้นไปนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเกิดว่ายาวเกินประมาณเนี่ยครับประมาณสัก10กว่าเซนนะครับคันชักเนี่ยมันจะโก่งนะครับผมเวลาเรา control ถ้าคันชักโก่งอาการลำบนฟ้าจะมีผลนะครับคือเครื่องบินจะบินตะวังตะแวงคือรู้สึกว่าควบคุมแล้วมันจะขาดขาดเกินเกินนะครับผมแต่ถ้าทำตัวกันโก่งตัวนี้จะหายนะครับและมันใช้งานง่ายนะครับเพียงแค่เอาคัตเตอร์กรีดแล้วก็เหน็บเข้าไปแล้วเอาท่อร้อยกันชักแล้วก็เอาคันชักร้อยเหมือนกับใช้ท่อร้อยคันชักนะครับแต่ว่ามันติดตั้งง่ายกว่าท่อร้อยคันชักนะครับผม ประมาณนี้ครับเรียบร้อยนะครับผม ส่งขึ้นฟ้ากันครับสายเต้น 3D นะครับผม โอเคตัวนี้ราคาประหยัดประหยัดนะครับผมแต่ว่าทนทานนะครับ โอเคครับเหมาะสำหรับการเริ่มนะครับผม ก็จบคลิปแล้วนะครับ ถ้าชอบนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe ติดตามช่องของผมด้วยนะครับ ไหลไปเรื่อย Channel นะครับผม ก็จะได้เป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ทั้งคลิปที่แนวมีสาระแล้วก็แนวฮาๆสนุกมันๆนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ